ครับสวัสดีครับครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาส่งนะครับในเรื่องของตรวจเช็ครถส่งมอบนะให้กับลูกค้านะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าก่อนนะครับ ที่ใช้อ่าบริการนะครับกับทางบริษัทพิสโรมอเตอร์เซลสาขานครสวรรค์นะครับก่อนอื่นนะครับผมขอนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับในเรื่องของการตรวจเช็คนะครับ ตรงนี้นะครับประตูด้านขวาตรงนี้ อันนี้จะเป็นระบบ single lock นะครับทั้งสองด้านระบบกุญแจตรงนี้นะครับระบบกุญแจเปิด ด้านนี้ทำอะไร ครับตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับ ประตูใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็อ่ารุ่นนี้นะครับเป็น เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ นะครับ อันนี้สามารถดูในเรื่องของแผ่นเพจได้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะ อ่าสั่งอะไรหรือว่าเข้ามาตรวจเช็คเนี่ยนะครับรถลูกค้าสามารถดูได้ตรงแผ่นเพจนี้เลย นะครับ ว่าเป็นรถรุ่นไหนนะครับ เพราะว่าพนักงานจะได้รู้นะครับ อันนี้ครับเป็นเป็นสามร้อยสี่สิบสี่แรงนะครับ ตัวตัวตัวนี้ นะครับ ก็เป็น เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ นะครับ อ่าเดี๋ยวดูด้านหน้าเนาะว่าลูกค้าจะต้องตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ตรงนี้เป็นอ่าเปิดกระจังด้านหน้าครับนะครับ ครับดึงขึ้นครับขออนุญาตปิดประตูนิดนึง ครับวิธีการเปิดนะครับ ก็ก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวค้ำนะครับมีที่ค้ำ อ่า เนี่ยครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นตรงนี้เป็นกองมีกองแอร์นะครับเป็นกองแอร์ปกติตัวกองแอร์ตัวเนี้ยนะครับ ก็ไม่แนะนำเนาะถ้าเกิดเพราะว่าตัวนี้ติดตั้งแอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่แนะนำให้เปิดอ่าลมภายนอกใช้เนาะเพราะมีโอกาสถ้าเกิดเราไม่ได้ตรวจเช็คตรงเนี้ย ไอตัวที่เป็นกองตัวเนี้ยนะครับ โอกาสที่จะฉีกขาดก็มีหรือหนูกัดอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไม่รู้พอเวลาเปิดปุ๊บ อาจจะดูดพวกฝุ่นละอองเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวแอร์เนี่ยตันเร็วขึ้น นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะถ้าเกิดเราติดเครื่องยนต์เนี่ยจะเห็นว่าอ่าน้ำยาแอร์ก็จะสามารถดูเรื่องในเรื่องของน้ำยาแอร์ได้ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดน้ำยาแอร์ตรงนี้นะครับ ถ้ามองเข้ามาที่ตาแมวตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นใสๆอย่างนี้ ตอนที่แอร์ทำงานนะครับ ถือว่าปกติ ถ้าเป็นอ่าขุ่นๆแสดงว่าสารทำความเย็นเนี่ยขาด นะครับ และอีกส่วนหนึ่งตัวนี้นะครับเป็นน้ำฉีดกระจกด้านหน้านะครับ ก็สามารถเติมได้เต็มเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่มี limit ก็คือถึงถึงคอนี่เลยนะครับ เติมเติมได้เลย นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปิดปิดในเรื่องของอ่าปลั๊กไฟเฉยๆนะครับ ลูกค้าไม่ต้องตรวจเช็คอะไรเนาะทำให้ให้ดูว่าฝาอยู่เท่านั้นเองนะครับ อ่าอันดับต่อไปนะครับ ในเรื่องของอ่าที่ปัดน้ำฝนนะครับ การปัดน้ำฝนเราต้องตรวจเช็คนะครับ ก็ลูกค้าก็บิดแค่อย่างเงี้ยครับ บิดดู นะครับ ว่าตัวก้านมันหลุดไหมมันพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเราบิดอย่างเงี้ยปุ๊บถ้าตัวนี้หลวมมันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ ก็ต้องเอารถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจเช็คเนาะเนี่ยนะครับ อันนี้ปกตินะครับ ต่อไปนะครับอ่าตัวนี้เป็นน้ำมันคลัตช์ นะครับระดับน้ำมันคลัตช์นะครับต้องอยู่ในระดับ max ตลอด
ครับ
นะครับอันนี้ลูกค้าก็ต้องเข้ามาเปลี่ยนถ่ายตามระยะที่เรากำหนดนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้เป็นอ่าวาล์วเบรก control นะครับวาล์วเบรก control มีอ่าที่เราต้องดูนะครับถ้าเกิดเราติดตั้งลมอ่าเราสามารถติดเครื่องเนี่ยลมเต็มแล้วเราก็ตรวจเช็คว่าระดับเครื่องยนต์ปุ๊บลองดูซิว่ามีลมรั่วไหมบริเวณนี้ถ้าลมรั่วตรงนี้แสดงว่าผิดปกติ
ครับ
นะครับแสดงว่าตัววาล์วเบรก control ตัวนี้มีการรั่วซึมแล้วลมถึงรั่วออกมาตรงนี้นะครับลูกค้าก็ตรวจเช็คเท่านั้นเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ ต้องตรวจเช็คด้วยว่ามีรอยรั่วซึมไหมอันนี้ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับอันนี้เป็น อ่า power นะครับกระปุก power ถ้าเกิดมีการรั่วซึมตรงนี้จะมีซีลอยู่นะครับก็น้ำมันก็จะไหลออกมานะครับอันนี้ไม่มีน้ำมันไหลปกติเนาะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ อ่าด้านหน้าก็มีอยู่แค่นี้นะครับรุ่นนี้จะเห็นว่ามีโช้คนะครับโช้คในเรื่องของรองรับเรื่องหัวเก๋งนะครับก็จะทำให้ตัวหัวเก๋งเนี่ยนะครับขับขี่ได้สบายขึ้น นะครับมีความนิ่มนวลมากขึ้นครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในเรื่องของยางนะครับวิธีการตรวจเช็คยางนะครับแล้วก็ตัวอ่าน็อตล้อนะครับสภาพของตัวยางนะครับปกตินะครับตัวนี้ตัวยางนะครับเขาเรียกว่ามีในเรื่องของสะพานยางอยู่ นะครับด้านในถ้าเกิดเราใช้ไปตัวยางเนี่ยมันสึกถึงตัวสะพานยางก็เราเริ่มจะต้องเปลี่ยนละ นะครับในเรื่องของน็อตล้อนะครับจะเห็นว่าเรามีน็อตล้อนะครับทั้งหมดเนี่ยสิบตัว นะครับสิบตัวคือเวลาเวลาพี่ตรวจเช็คด้วยสายตาตรวจเช็คยังไงนะครับก็ดูว่าเนี่ยด้านข้างนะครับมีในเรื่องของ อ่า เป็นอะไรวะเป็นสนิมไหม นะครับถ้าเกิดมันไม่เป็นสนิมไม่มีสนิมขึ้นด้านข้างเนี่ยแสดงว่า อ่าน็อตล้อเนี่ยนะครับแน่นปกติ นะครับถ้าเกิดมีสนิมขึ้นเนี่ยพี่ดูด้วยตาเปล่าแสดงว่าน็อตล้อตัวนั้นอ่ะมีการหลวมนะครับอันนี้ก็ต้องทำการแก้ไขนะครับแต่นี่ไม่มีนะครับก็ปกติ น็อตล้อนะครับปกติน็อตข้างปกตินะครับเดี๋ยวดูล้อด้านหลังนะครับ เชิญครับ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็วิธีการดูเหมือนกันเนาะยางนะครับสภาพของตัวยางปกตินะครับครับ บังโคลนนะครับไม่มีการแตกนะครับ บังโคลนสภาพของตัวบังโคลนปกตินะครับ โคลนด้านนึงเนาะปกตินะครับ น็อตนะครับสภาพของน็อตปกติตัวยางปกตินะครับ ดูด้านหลังครับอันนี้จะเป็นพวกไฟนะครับฝาครอบไฟนะครับ อันนี้จะเป็นไฟหรี่กับตัวไฟเบรกเนาะอันนี้ฝาไม่มีการแตกร้าวนะครับ อ่าฝาไฟยกเลี้ยวนะครับปกติเนาะไม่แตกร้าวนะครับ ไฟยกเลี้ยวนะครับไฟส่องป้ายนะครับสภาพ พร้อมใช้งานนะครับ ด้านขวาอ่าด้านซ้ายนะครับไฟยกเลี้ยวปกตินะครับฝาไฟเบรก ไฟหรี่ปกตินะครับ นะครับอันนี้จะมีเรื่องของสะท้อนแสงให้ด้วยนะครับแล้วก็บังโคลนนะครับปกติตัวยางนะครับตัวยางก็ปกตินะครับทั้งสองเส้นเนาะแล้วก็ตัวน็อตล้อนะครับไม่มีการเหลืออย่างที่ผมบอกนะครับไม่งั้นก็ตัวสนิมจะขึ้นนะครับ อ่ะบังโคลนต่อไปนะครับตัวนี้ตัวบังโคลน อันนึงนะครับไม่มีรอยแตกนะครับ ตัวบังโคลนสภาพพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ตัวน็อตล้อนะครับอยู่ครบนะครับ ตัวยางนะครับสภาพยางอยู่สภาพพร้อมใช้งานเนาะ ครับ ครับ ฝาน้ำมันนะครับนิ่มแน่นนะครับปกติตัวนี้ถ้าเกิดเวลาเปิดต้องใช้กุญแจนะครับในการเปิดเนาะเพื่อจะเติมเติมเติมในเรื่องของน้ำมันนะครับ อันนี้จะมีเรื่องของยางอะไหล่ติดมาให้ด้วยนะครับตัวยางอะไหล่ พร้อมใช้งานนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับไอ้ตัวนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของน้ำมัน power นะครับลูกค้าต้องดูให้อยู่ในระดับ max นะครับ ต้องเติมให้อยู่ในระดับ max เสมอ นะครับตัวนี้ นะตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือน้ำหม้อพักหม้อน้ำ นะครับอันนี้ลูกค้าต้องดูเหมือนกันเนาะอยู่ในระดับ full นะครับอันนี้ต้องอยู่ในระดับนี้เห็นไหมฮะอันนี้อยู่ในระดับถูกต้องเนาะ นะครับ เวลาขึ้นลงหัวเก๋งนะครับอันนี้สามารถขึ้นในระบบออโต้ได้ นะครับเราไม่ต้องยกขึ้นละเหมือนเก่าอันนี้สามารถขึ้นได้ในระบบออโต้ยกขึ้นได้เลยนะครับ ขออนุญาตนี่ลงก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญลูกค้าขึ้นด้านนี้ครับเดี๋ยวผมแนะนำด้านบนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปขึ้นด้านโน้นนะครับ อันนี้ก็จะมีในเรื่องของเครื่องมือนะครับติดตั้งมาให้ด้วยอ่าแถมมาให้ด้วยนะครับเครื่องมือประจำตัวรถเนาะ มาให้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับในเรื่องของอ่าเปิดสวิตช์มีไฟอะไรขึ้นบ้างนะครับจะเห็นว่ามีระบบไฟขึ้นนะครับปกตินะครับตามนี้เลยนะครับ เอของน้ำมันอ่าแรงดันลมนะครับปกติ นะครับ ตัวนี้ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับตัวเนี้ย ตอนนี้เราติดตั้งแอร์มาแล้วนะครับตัวปรับ ภายในเนี่ยนะครับต้องเป็นรูปลูกศรที่ หมุนอยู่ภายในนะครับถ้าเปิดมาด้านนี้ก็คือลมด้านนอกเข้ามา
ครับ ครับ
นะครับไม่แนะนำให้เปิดลมด้านนอกเข้ามานะครับให้เปิดนี้ไว้ไอ้ตัวนี้ เอ ซี นะครับก็คือเปิดแอร์นั่นเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือปรับปรับในเรื่องของแรงดันอ่าแรงแรงแรงของลมนะครับ เนี่ยครับมี step หนึ่งสองสามสี่ปกตินะครับ ไม่มีอะไรตัวนี้ก็คือตัวปรับอุณหภูมิ
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดมันเย็นเกินไปเราก็ปรับลงมาด้านทางด้านซ้าย
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ค่อยเย็นเราก็ปรับขึ้นมา
ครับ
นะครับ อันนี้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของ พี ที โอ เนาะถ้าเกิดไปต่อในเรื่องของ พี ที โอ ปั่นในเรื่องของการยกดัมหรือทำอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้จะมี พี ที โอ ติดตั้งมาให้ เนาะ นะครับ อ่ะ นี่มีตัวในเรื่องของ นะครับ ตัวจุดบุหรี่มาให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้ นะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นอ่า power mode หรือ eco run นะครับ มีสวิตช์ eco run มาให้
ครับ
นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้เนาะ power mode นะครับ เวลาเราต้องการเปลี่ยนแปลงหรือไงให้ให้ทันใจเราก็กดตัวนี้ ครับ แล้วก็อีกอ่ามีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ เพิ่มเติมมาให้ในเรื่องของการปรับปรับตั้งในเรื่องของไฟสูงไฟต่ำเกิดเราอ่าบรรทุกของที่มีน้ำหนักมากๆนะครับ
ครับ
ไฟมันก็ด้านหน้าเราก็จะเป็นไงครับ มันขึ้นมาสูงสูงขึ้นมานะครับเราก็สามารถปรับตั้งได้นะครับ
ขึ้นมา ครับ
มี step ในการปรับตั้ง
ครับ
ขึ้นลงได้ครับ มีทั้งหมดห้า step ด้วยกันนะครับ สามารถปรับตั้งได้ แล้วก็มีตัวอ่าด้านขวาสุดก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่สามารถเร่งในเรื่องของรอบเครื่องยนต์ได้
ครับ
นะครับคร่าวๆก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ไฟไอตัวในเรื่องของไฟยกเลี้ยวเนาะก็ปกติทางด้านขวา
ครับ
นะครับ ไฟยกเลี้ยว นะครับ ไฟหน้านะครับปกติ นะครับ ก็ก็มีแค่นี้นะครับ ลูกค้าสงสัยตรงจุดไหนเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่อะครับ
ไม่มีเนาะ ครับ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเชิญลูกค้าเนาะลงลงด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมีส่งในเรื่องของส่งมอบรถนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับครับ ในนามของบริษัทพิษณุโลกมอเตอร์เซลนะครับ สาขา Hino Nakhonsawan นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจเนาะออกรถกับเรานะครับ แล้วก็เราก็มาเป็นครอบครัวฮีโน่นะครับ ด้วยกันนะครับก็ทางบริษัทเองนะครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับแล้วก็ดูแลลูกค้านะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นของชำร่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็สมุดในเรื่องของการรับประกันนะครับ มีมอบให้กับลูกค้าเนาะ
รับ
นะครับ แล้วก็
รับ
ขอถ่ายรูปนะครับ เป็นที่ระลึกนิดนึงนะครับ
คุณจ๋าขอ